เหมือนเขาจัดงานงาน art กันอะเป็นแกลเลอรี่อะ
เออแล้วก็มาดู มาดูสภาพไม่มีตังค์นะตอนนั้นขาสั้นเสื้อยืด รออะไรครับไปดิครับ
นี่ อาร์ จี อาร์ จี สวยมากเลยว่ะเอ้ย อาร์ จี สวยว่ะ สักวันจะซื้อต่อ
รายละเอียดสวยนะ
สวย
รู้จักตัวไหนบ้างรู้จักตัวไหนบ้างคนไทย
ฮาโล
<laughs> วิงเนี่ยวิงเนี่ยรู้จักปะ
ฮาโลหมดเลย รู้จัก
ไอหมอ เป็นทีม หมอมาเป็นทีมว่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ เอ็ม จี ใช่ไหมอืม เอ็ม จี เอ็กซ์ เอ็ม จี ใช่ใช่โคตรสวยเลย
แต่กูยังหาไอ้เหี้ยนี่อยู่เนี่ยกูยังหาไม่ได้เลยไอ้ไคโรเลนเนี่ย
กูอยากได้อันนี้โบบาเฟสตัวละครโปรดกูเลย
今は動けない、それが定めだけど諦めはしない、もう目覚めたから。燃えるときめきは時代を映し、色鮮やかに燃え盛る炎。 Flying 今は見えなくとも Searching 道しるべは浮かぶ。
นี่บุ๊กซื้ออะไรมาบ้าง
ที่อันนี้
นั่นก็คือ
กันดั้มอนิมาไลซ์อนิมาไลซ์ มันเป็นแบบแบบนี้มีตัวเล็กเป็นคอกันดั้ม
อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะมีชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเนี่ยประกอบกลายเป็นร่างใหญ่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
นี่ก็คือ ครีม
เขาเรียกครีมเขาเรียกอะไรวะ ครีมตัด
ทีม
ครีมตัด
อันเนี้ย
แล้วก็มีอันนี้
เฮ้ยอันนี้ผมซื้อ
เฮ้ยของกู
<laughs> ผมจับอยู่เนี่ยคุณ เฮ้ย
อันนี้คืออันนี้คือ
อันนี้คือของของขวัญครบรอบหกปีครับแฟนซื้อให้
เออระหว่างเรากับ
อืม
ไอ้นี่สองคน
เนี่ย
เราเป็นคนซื้อให้
เมทัลการูดูมอน
อืมปิดราคาไว้ไม่ให้รู้
มันคือหมาใช่ปะ
เป็นดิจิมอน
ใช่มันเป็นหมาเอาจริงคือเอาไปเฝ้าเฝ้าที่ห้อง คือจะเอาไปยืนคู่ลักกี้เลยจะดูว่าใครทำงานเดียวกันถ้าลักกี้ห่วยใช่ไหมเดี๋ยวไล่ออกเลยเอาไอ้เหี้ยเนี่ยยืนหน้าห้องแทน มันอาจจะคิดว่ามึงพาหมาตัวใหม่เข้าบ้านก็ได้
อ๋อมันมีปีกด้วยตอนนี้
ใช
ใช่
่
แล้วของหมออ่ะ
นางเอก ของเราเนี่ยซื้อถุงมาเห็นถุงมันสวยดีก็เลยซื้อมา ถุงสวยดีเลยซื้อมา
ข่วย
ไม่มีไม่มี ซื้อมาไม่มีควยนะก็มีครีมตัดแหละคล้ายๆกัน ครีมตัดคล้ายๆกันเอาไว้ตัดพลาสติก แล้วก็มีของเล่นเด็กกิงกอง
นั่นก็คือ
เป็น Light Watch ของ Decade Complete Form จริงๆหา Decade ธรรมดาแหละแต่หาไม่เจอ ก็นั่นแหละชอบก็เลยเก็บซื้อนี่มา จี สี่สิบ เป็น เอช จี หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ มันเป็นแบบครบรอบ สี่สิบ ปี มันเลยทำแบบดีไซน์ ไอ เจ็ดแปดขีดสอง มาใหม่ ก็นั่นแหละดีไซน์มันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้ต่างมาก แต่ว่าก็มีบางส่วนต่าง รู้สึก รู้สึกข้อต่อมันจะค่อนข้างดีกว่า เอช จี ปกติพอสมควร ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นกล่องที่มินิมอล มินิมอล ก็เลยชอบ ส่วนไอ้เหี้ยนั่นเป็นกล่องที่แบบเน้นแฟนซี ขายเด็ก <laughs>